ครับในส่วนต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับว่า ไฟล์ไฟล์ไฟล์ชนิดแรกที่เราจะ ที่เราจะนำไปใช้นะครับก็คือไฟล์ ตัวนามสกุล .kmz นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิด Google Earth กันครับ Google Google Earth ที่เราทำไว้แล้วนะครับ คืออ่างเก็บน้ำไอปาโจนะครับ อ่างเก็บน้ำไอปาโจเดี๋ยวมันคลิกที่ อ่างเก็บน้ำไอปาโจนะครับซึ่งเราได้สร้างไว้แล้วนะครับ ก็เมื่อวะ เมื่อ part ที่แล้วนะครับเราก็จะได้สร้างเส้น สร้างจุดสร้างพื้นที่นะครับมาแล้วนะครับ ต่อไปเรา ผมจะให้เพิ่มในส่วนของ ของจุดที่ตั้งนะครับจุดที่ตั้ง จุดที่ตั้งนะครับ คลิกที่คำอธิบายนะครับ เราก็ดูพิกัดนะครับ ค่าพิกัดก็จะมีปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ copy มาวางพิกัด x อันนี้คือค่า x นะครับค่า x นะครับ ส่วนค่านี้คือค่า y นะครับ เราก็ใส่คำอธิบายเข้าไปนะครับพิกัด x เท่ากับ และ y เท่ากับเท่าไหร่นะครับ คือจุดสองจุดนี้คือค่า x อันนี้คือค่า y นะครับ อันนี้พิตำแหน่งอันนี้ข้อมูลจุด ส่วนข้อมูลเส้นครับ ข้อมูลเส้นคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับเส้นเส้นเส้นสีเส้นทำนบดินนะครับคลิก เราก็เติมรายละเอียดเข้าไปนะครับเราก็มาดูที่ขนาดก่อนนะครับขนาดผมให้เป็น เมตรนะครับ ก็คือความยาว ของเส้นสีน้ำเงินนะครับห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดเมตรที่ผม ได้ลากไว้นะครับก็เราก็ใส่ความยาวสันทำนบห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดเมตรนะครับ ครับผมก็ใส่ความยาวเท่านี้นะครับ ใส่รายละเอียดเข้าไปนะครับ แล้วก็พื้นที่ครับพื้นที่ส่วนของพื้นที่คลิกพื้นที่ดูนะครับ คลิกตรงนี้ก็ได้หรือคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับคลิกได้สองที่นะนะครับ เลือกคุณสมบัตินะครับ แล้วก็ดูนะครับ อ่าตอนนี้จะเป็น อ่าเป็นตารางเมตรนะครับ อ่า ความยาวรอบรูป หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับแล้วก็ พื้นที่ หนึ่งแสนหกพันสามสิบ นะครับผมก็ใส่ใส่พิมพ์พิมพ์ใส่เข้าไปนะครับตรงนี้นะครับ ก็ใส่ให้ใส่เข้าไปนะครับใส่รายละเอียดเข้าไปนะครับ รายละเอียดก็จะขึ้นด้านนี้นะครับ พิมพ์ใส่เข้าไปนะครับ และทีนี้ นะครับ เราจะ ใช้ไฟล์ เค เอ็ม แซด อ่าผมทำผมเซฟใหม่นะครับเซฟใหม่ โฟลเดอร์ของเราเมื่อวานนี้คือ เอ่อ test นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมใส่หมายเลขด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้คือ โฟลเดอร์ที่หนึ่งนะครับ เพื่อสะดวกในการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ สองครับ ตัวนี้ สอง จุด นะครับ และโฟลเดอร์ที่สามคือ เค เอ็ม แซด สาม เค เอ็ม แซด on mobile นะครับ K ผม เค เอ็ม แซด on โทษครับ on mobile นะครับ อ่าผมตั้งโฟลเดอร์ที่สามเข้ามา เดี๋ยวผมจะเซฟไว้ในนี้นะครับผมเซฟใหม่นะครับ เพราะเมื่อกรอกข้อมูลเข้าไปแล้วเราก็เซฟใหม่ เราไปที่อ่างเก็บน้ำไอปาโจนะครับโฟลเดอร์หลักนะนะครับส่วนจุดที่ตั้งแนวสันทำนบนี่พื้นที่อ่างนี่คือโฟ คือไฟล์ย่อยนะครับผมเอาไฟล์หลักมาเซฟเซฟบันทึกเป็นนะครับ ไปที่ test ครับ อ่า เค เอ็ม on mobile นะครับเซฟเป็น เค เอ็ม แซด นะครับ โอเค โอเคไปนะครับ เดี๋ยวผมจะส่ง ไฟล์ตัวนี้นะครับมาแสดงบน บน mobile ของเรานะครับคือเราต้องการแชร์ข้อมูลให้กับ ผู้ที่เราอยากจะให้รู้นะครับก็คือส่งข้อมูลให้ให้ให้เพื่อนหรือ หรือหรือผู้ที่ต้องการ ที่เราจะให้ที่ที่เราจะส่งไปนะครับ ที่เราจะส่งไปก็คือเราต้องการให้ทราบข้อมูลนั่นแหละครับคือส่งผ่านไลน์ไปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์หน้าจอนะครับ แชร์หน้าจอในส่วนของ ของการแสดงผลบนมือถือนะครับ อ่ะ ผมคีย์เข้าไปก่อนนะครับ บนมือถือเนี่ย เราต้องดาวน์โหลด อ่า ในส่วนของ App Store ก่อนไปที่ App Store นะครับ ไปที่ App Store นะครับ เราก็ ไปที่นะครับเราจะต้องติดตั้งแอป Google Earth ก่อนนะครับ เราก็พิมพ์ Google Earth ครับ ตัวนี้นะครับ Google Earth Pro ขึ้นมาแล้วนะครับคือตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวบนนะ Google Earth นะครับ อ่ะ ผมจะไม่แสดงการติดติดตั้งให้ดูนะครับก็คือ เอ่อให้ ให้ท่านติดติดตั้งกันเองนะครับ อ่าเมื่อติดตั้งแล้วนะครับ มันก็จะได้ไฟล์ก็จะซึ่งผมติดตั้งไว้แล้วนะครับมันจะเป็นเอ่อ Earth นะครับมันจะขึ้น ปุ่ม Earth ขึ้นมานะครับคือคือปุ่มนี้นะครับปุ่ม Earth เนี่ยครับโปรแกรมตัวนี้ที่เราจะใช้นะครับต้องลงแอปตัวนี้ก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า เออมันเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็ อ่ะ ไปที่ ไลน์ ก่อนนะครับผมเมื่อเปิด ไลน์ ก่อนนะครับ ผมส่งทาง ไลน์ นะครับผมไปที่ ไลน์ ของผม นะครับไปที่ ไลน์ ของผมนะครับบนมือถือนะ คือ เราส่งให้แล้วเหมือนเหมือนผมส่งให้เพื่อนนะครับ เหมือนเราทำเสร็จแล้วส่งข้อมูลให้เพื่อนเพื่อนก็จะเปิดดูนะครับ อ่า อ่างเก็บน้ำไอปาโจได้ส่งมาแล้วนะครับ เอาเราก็ เมื่อติดตั้งแอปเสร็จแล้วเราก็เปิดดูนะครับ อ่ามันจะปรากฏลูกโลกขึ้นมานะครับ แล้วก็วิ่งเข้าหาจุดเลยนะครับ นี่ครับอ่างเก็บน้ำไอปาโจซึ่งเราได้แชร์ ข้อมูลและส่งข้อมูลผ่านไลน์นะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับ รายละเอียดนะครับ อ่ามีรายละเอียดอะไรบ้างที่เราใส่ไปนะครับจุดที่ตั้ง จุดที่ตั้งคลิกจุดที่ตั้งมันก็จะวิ่งเข้าหาจุดที่ตั้งเลยนะครับก็จะมีพิกัด x เท่ากับ y เท่ากับเลยนะครับ เมื่อกี้ที่เราได้ใส่รายละเอียดเข้าเข้าไปนะครับ เอาเรามาดูอีกอันหนึ่งนะครับ อ่างเก็บน้ำไปโชว์ครับ ข้อมูลนะครับ มันจะมีข้อมูลขึ้นมาเลยนะครับ แนวสันทำนบเราใส่ค่าอะไรเข้าไปใส่รายละเอียดเข้าไปมันก็จะปรากฏขึ้นนะครับ ความยาวสันทำนบใช่ไหมครับอ่าเมื่อกี้ที่เราใส่เข้าไป นะครับ แล้วก็พื้นที่ เราก็ติ๊กดู ติ๊กดูนะครับดูตรงนี้ก็ได้นะครับ คลิกคลิกคลิกที่เส้นนี้นะครับ อ่า มันก็จะมี ใช้ใช้การ back ก็ได้นะครับใช้การ back ก็ได้นะครับ back ดูนะครับพื้นที่อ่างนะครับ มันก็จะขึ้นมารายละเอียดพื้นที่อ่างที่เราใส่เข้าไปนะครับพื้นที่อ่าง และความยาวรอบ นะครับ อ่าอันนี้รายละเอียดก็จะ เข้ามานะครับ มันก็จะมีข้อดีอย่างนี้นะครับคือสามารถรัน บนมือถือได้นะครับเราสามารถส่งไฟล์ เค เอ็ม แซด เนี่ยผ่าน ไลน์ แล้วก็ให้เพื่อน ที่เราต้องการ ทราบข้อมูล ได้ได้ได้ ได้ดูนะครับ เพื่อที่จะ แสดงหรืออธิบาย ให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องได้ทำได้ ได้รู้จักและทำความเข้าใจนะครับ ครับในส่วนนี้ผมก็ จบขอจบ part นี้ครับ ขอบคุณครับ